โอเค ไม่ใส่ชัดกว่าใส่ชัดกว่าไม่ใส่ชัดกว่า ไม่ใส่ชัดกว่า นะครับโอเค แชร์ Facebook สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีศูนย์ท่านเอ้าไม่มีคนมาดูเลยเหรอ อันนี้ต้องปิดเสียง เสียงมันเข้าหากันสวัสดีครับสวัสดีสิ่งที่ผมทำอ่ะ อยากบันทึกไว้ตรงเนี้ยในไลฟ์แล้วเดี๋ยวค่อยตัดลงไปสิ่งที่ผมทำเนี่ย เป็นแค่นักประดิษฐ์วันนี้ออกหน้านะผมไม่แค่นักประดิษฐ์ผมไม่แค่นักคิดแล้วก็ รู้สึกอยากจะทำครับ ก็เคยคิดนะเอ้ยสิทธิบัตรโอ้โหเห็นเราดูหนังรายการญี่ปุ่น4-5ผ่านมา10-20 ปีที่ผ่านมาโอ้โหเขาจดสิทธิบัตรกัน คนนึงเยอะคนนึงจดหลายใบเราคิดว่าโอ้โหสิทธิบัตรใบหนึ่งนี่ก็เก่งแล้วนะบางคนคิดได้ตั้งหลายใบนะ ทีนี้มันดีกันดีผมการมีสระว่ายน้ำแล้วก็ปัญหาของผมก็คือมันดูตะกอน ปัญหาเรื่องน้ำทำน้ำใสแรกๆมีปัญหาเหลืองเขียวใส่เคมีจบผมพูดแค่ถ้าไปศึกษาเรื่องเคมีวัดค่า HDD จบละ ที่เหลือคือเรื่องตะกอน ผมก็เลยเป็น คนขี้เกียจที่มีความคิด ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยผมต้องดูตะกอนเหนื่อยมากทีละ 3-4 ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงต่อท่อเอาท่อมากดน้ำเสียบหัวเสียบไม้เสียบก้านอย่างที่รีวิวให้ท่านดูในสระว่ายน้ำเนาะ แล้วก็ เปิดท่อเปิดปั๊มมันเหนื่อยก็เลยคิดขึ้นมาสุดท้ายเป็นป๋อมแปมนี่แหละ เป็นป๋อมแปมนี่แหละสรุปไปเลยว่าผมบอกเลยว่า หลังจากที่มันสำเร็จแล้วอ่ะ สิ่งที่ป๋อมแปมทำขึ้นมาคือ มันเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆผมอยากอธิบายพวกท่านอย่างนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่มาเปลี่ยนแปลงการดูดตะกอนการดูแลสระว่ายน้ำ มาปฏิวัติการดูดตะกอน ของโลก คำนี้ได้มาจากคนที่ดูไลฟ์ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับมาปฏิวัติจริงๆก็คือ มันไม่ใช่แค่ดูดตะกอนครับนะป๋อมแปมมีท่อเนาะป๋อมแปมมีท่อตรงนี้นะครับมีท่อที่ก้นเขาเนี่ยมีท่อที่ตูดเขาเนี่ยมีอยู่2ท่อนะทั้งหมดก็จะมี4ท่อให้ท่านดูใช่ไหมท่อหนึ่งตรงเนาะท่อหนึ่งวิ่งตรงท่อนึงก็จะพ่วนโค้ง นะครับและเนี่ยมีปั๊มน้ำแค่2ตัว มีปั๊มน้ำแค่2ตัวเพราะฉะนั้นเขาไม่กลัวที่จะต้องจมน้ำทั้งวันทั้งคืนนะครับป๋อมแป๋มเนี่ยตอนนี้เนี่ยเริ่มพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆนะเริ่มพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆในตามที่ที่ต่างๆวันนี้ดีใจมากเดี๋ยวเมื่อกี้ยังพูดไม่จบเรื่องว่าเขามาทำอะไรเขามาเปลี่ยนแปลงคืออะไรเขามาดูดตะกอนเข้าไปในตัวด้วยเขามีที่ขัดเขามีข้างเอาไว้ขัด เอาไว้พื้นอย่างล่าสุดตรงนี้เห็นล่าสุดที่ไปส่งบ้านค้าที่สระบุรีมันร่องมันใหญ่นิดนึงผมตอนแรกผมยังกลัวป๋อมแป๋มมันจะวิ่งไม่ได้สุดท้ายมันวิ่งได้นะเพราะว่าเขาก็ลอยๆนิดนึงเนาะมันก็วิ่งได้นะครับแล้วก็เขาเอาผ้าใบเนี่ยไปถู ถูจน ตะไคร่ที่มันลงร่องลึกอ่ะมันออกมาแสดงว่าถ้าเขาวิ่งสักครึ่งเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย รับรองว่าสารนี้ใสขึ้นตรงขอบจะเห็นได้ชัดเลยตรงที่ผ้าใบไม่โดน จะมีตะไคร่ดำเหมือนเดิม เพราะว่าป๋อมแป๋มวิ่งไม่ถึงเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้มันถึงให้กว้างที่สุดนะสรุปแล้วก็คือป๋อมแป๋มเนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับท่าน ที่ดูดตะกอนก็ด้วยแล้วทีนี้สิ่งที่สำคัญที่จะพูดให้ฟังก็คือมันพ่นน้ำ ที่ท่อที่ให้เห็นพ่นท่อตรงสองฝั่งก็พ่นท่อเฉียงสองฝั่งท่อเฉียงเอาไว้แก้ไขเวลาเขาติดที่ขอบสระหรือเอาไว้กดรีโมทเสร็จเขาจะสั่งให้มันหมุนพอมันหมุนถึงที่ที่ท่านต้องการท่านก็กดหยุดสมมติตอนนี้มันวิ่งทางนี้ท่านบอกว่าอยากให้มันทางนี้ก็กดรีโมทให้มันหมุนมาถึงทางนี้แล้วท่านกดหยุดก็ให้มันวิ่งมาทางนี้นั่นคือป๋อมสามารถบังคับให้ไปในทิศทางที่ต้องการได้ ด้วยหลักการง่ายๆที่ผมใช้ไอเดียในป๋อมแปมทั้งหมดมีแค่ปั๊มน้ำเกษตรหรือปั๊มน้ำใต้ท้องเรือ2ตัวใส่กลไกเข้าไปใส่ไอเดียเข้าไปออกมาเป็นนวัตกรรมใหม่ผมขายแค่ 11,900 บาท 12,900 บาทเป็นราคาสรุปตอนนี้คือแถมรีโมทแล้วก็สรุปเสร็จราคาไปเลยนะครับตอนนี้ผมขอขึ้นละเป็น 12,900 ผมบอกท่านแล้วป๋อมแปมจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมขอเป็น 12,900 บาทลูกค้าที่ซื้อหลังจากนี้คือ 12,900 แต่ถ้าที่ดูกันไว้ก่อนหน้านั้นที่จะรับคือ 11,900 เหมือนเดิมเนาะโอเคแล้วก็หลังจากนี้น่าจะเป็นถึง 14,500 แล้วก็น่าจะสุดที่นะครับมันจะเป็นราคาที่เหมาะสมที่ผมสามารถขายได้แล้วก็สามารถเลี้ยงลูกน้องได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็มีตามสมควรนะครับก็แต่ไม่อยากขายแพงอยากจะขายแค่นี้อยากขาย 9,900 ด้วยซ้ำเดี๋ยวผมพัฒนาให้มันถูกลงเรื่อยๆเนาะสรุปวันนี้ที่มานั่งมาคุยเนี่ยอยากจะอัดคลิปวิดีโอไว้เป็นที่ระลึกว่าได้ออกนอกสถานที่เรื่อยๆแล้วตอนยุคของป๋อมแปมแรกๆก็อาจจะเป็นตัวเองตอนนี้อาจจะตลกในข้างหน้านะ <laughs> แต่ก็ยินดีที่จะทำไว้เพราะว่ามีความตั้งใจมากอยากจะประกาศให้โลกรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมคิดอ่ะมันเจ๋งว่ะ แม่งมาเปลี่ยนแปลงการดูแลสระว่ายน้ำของโลก แม่งมาเปลี่ยนแปลงการดูดตะกอนของโลก แม่งมีสนามมาแล้วปีทำไมแม่งไม่มี มีโซลาร์เซลล์มาแล้วเป็น10 ปีทำไมยังไม่มีออกมา ผมโชคดีที่ ผมทำออกมาได้โดยที่ผมมีสระว่ายน้ำที่บ้านเนาะแล้วผมก็เป็นคนที่เกียจเนาะ ก็เลยกลายเป็นว่าพยายามประดิษฐ์สิ่งที่ช่วยทุ่นแรงตัวเองได้ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันสามารถขายได้ก็พัฒนาให้ดีที่สุดนะครับก็ประมาณนี้สำหรับป๋อมแป๋มนะสำหรับหุ่นยนต์ดูดตะกอนสระว่ายน้ำตัวนี้นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมเรื่องดีใจมากวันนี้นะครับ โรงแรมSanctuary นะครับ SANC เนาะ Sang เนาะ Sanctuary นะครับก็ ผมเนี่ยเคยไปโพสต์ผมลิงก์ไว้ว่าผมลิงก์ไว้2ที่เลยนะว่าโรงแรมนี้จะต้องอยากเอาป๋อมแป๋มไปลองให้ได้ แล้วก็ ผมลงไว้ติดต่อผมลงแค่ติดต่อ <laughs> น่าจะขับรถหรืออะไรแล้วก็สไลด์เห็นนะเป็นโรงแรมที่สวยมากนะครับราคาแค่ 4-5 พันสำหรับสถานที่กับ ความ luxury ความเป็นอีกระดับหนึ่งการพักผ่อนเนี่ยท่านอย่าดูราคาท่านดูสถานที่ท่านดูอาหารท่านดูการบริการท่านดูการลงทุนของเขามาพักโรงแรม 3,000 ก็ได้โรงแรมสระขนาดนี้ท่านมาพักโรงแรมมันเป็นแบบนั้นรูปถ่ายที่ท่านได้นั่นคือราคาที่ท่านเสียไปผมบอกว่าคุ้มโรงแรมนี้ติดต่อมาว่า อยากลองป๋อมแปมอย่างที่ผมได้แจ้งไว้ผมดีใจมากเลยจริงๆขอบคุณมากๆนะครับนะท่านผู้บริหารโรงแรมนะครับขอบคุณมากๆเลยก็เดี๋ยวจะทำให้ตอนนี้ผมค้างป๋อมแปมประมาณ 6-7 ตัวเนาะแล้วก็จะพยายามรีบส่งไปให้คนที่ลงทะเบียนว่าอยากทดสอบมีคนซื้อแล้วเลยด้วยซื้อก็ซื้อใครอยากทดสอบผมยินดีท่านไม่เคยเห็นตัวท่านแต่ว่ากระหลงกระแหลงนู่นนั่นมันก็ติดที่เงื่อนไขของการแวคคัมครับ แล้วก็มันก็ติดที่แง่ของต้นทุนแต่ผมมองว่าทำไมเราต้องจ่ายแพง ถ้าท่านต้องการแค่ดูดตะกอน ท่านจะกินกะเพรา80 150 200 800ก็ได้ แต่อะไรที่อร่อยแค่นั้นเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหุ่นยนต์ผม 12,900 ขัดพื้นได้ ทิ้งไว้ในสระ ไม่ต้องเก็บใช้พลังงานโซลาร์เซลล์คนไม่ต้องยุ่งทิ้งไว้ในสระเป็นเดือนท่านไม่ต้องมายุ่งตอนนี้ผมยอมรับว่าพัฒนาระบบไฟเท่านั้น ระบบไฟผมก็เป็นแค่โซลาร์เซลล์ธรรมดาจริงๆลูกค้าถึงถามว่ามันซ่อมได้ไหมผมบอกว่าซ่อมได้เพราะว่ามันคือแค่โซลาร์เซลล์ชุดเล็กเองแผงโซลาร์เซลล์ วงจรไฟฟ้า 12 โวลต์ทั่วไปขอบคุณจิ้งหรีดที่ช่วยพูดด้วย <laughs> รอก็เป็นเพื่อนอยู่ตลอดทั้งคืนเลยนะครับก็ไม่ทราบว่ากี่ท่าน34ท่านเนาะ ฟังกันเพลินๆนะครับฟังกันเพลินๆก็ กล่าวว่าลงสั้นๆแล้วล่ะ ก็ขอขอบคุณวันนี้มากๆโรงแรม Sanctuary นะครับที่กาญจนบุรีนะที่กาญจนบุรีสระสวยมากท่านสระยาวจนผมอยากพิสูจน์ว่าถ้าโรงแรมนี้มีป๋อมแปม ที่จะต้องใช้พนักงานมาดันสระเพื่อจะไม่ให้ลูกค้าเวลาลงสระเสร็จท่านจะเห็นอะไรรู้ไหม อย่างมีสระที่คอนโดที่หนึ่งที่ผมไปมาผมขออนุญาตสงวนชื่อลูกค้าทุก จะพูดแค่สถานที่ชื่อถนนหรือจังหวัดแค่นี้ก็จะไม่รู้นะครับ ก็แล้วทีนี้ก็คือมันมีฝุ่นมีตะกอนที่ตะกุยมาในน้ำเต็มไปหมด นี่แค่เอาป๋อมแป๋มลงเพราะฉะนั้นเขาทำงานทุกวันจริงครับพนักงานทำความสะอาดนะแต่มันได้ไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นป๋อมแป๋มเนี่ยผมบอกว่าเขามาเปลี่ยนแปลงการดูแลสระว่ายน้ำการรักษาความสะอาดการดูดตะกอนสระว่ายน้ำของโลก คืออะไรเขาดูดตะกอนเข้าไปในตัวเขาเก็บได้ตรงนี้ถ้าตรงนี้มันดำเต็มไปหมดเนี่ยถ้าเห็นในอย่างวันนี้ที่ผมไปบ้านลูกค้าที่สระบุรีผมมองเสร็จ มันดำไปหมดเลยเพราะฉะนั้นผมต้องเอาขึ้นมาล้างให้ลูกค้าผมเอาขึ้นมาล้างผมได้คลิปที่ท่านเห็นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกว่า มันไปแล้วจะพูดเลย <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ ด้วยก็ขอบคุณโรงแรมเซนจูรี่มากๆที่ให้ผมไปทดสอบเนาะแล้วก็จะแบบไปให้สระยาวๆกว้างๆใหญ่ๆเนี่ย ดีมากรับประกันแน่นอนเขาอ๋อแล้วเขามาเปลี่ยนแปลงการความสะอาดว่ายน้ำก็คือ เขาพ่นน้ำด้วยเพราะพอเขาพ่นน้ำเสร็จเนี่ยเขาจะพ่นทั่วแล้วเขาวิ่งทั่วไปทุกสระผมใช้กลไกอัจฉริยะป๋อมแปมจะวิ่งไป120วินาทีเขาจะหมุน15วินาทีหรือ20วินาทีแล้วแต่เจตั้งไปนะครับหมุนเพื่อหาทิศทางใหม่สมมติเขาวิ่งไปทางนี้เขาหมุน5วินาที10วินาที15วินาทีเมื่อวิ่งไปนี้แล้วหมุน15วินาทีเสร็จเขาก็เดินทางต่อเดินชนไปชนมาชนไปหมุนหนึ่งไปหนีมารับการว่ายังไงก็ทั่วสระไม่ต้องแมปครับทำไมในเมื่อผมมีระบบตรงนี้แล้ว จะปั่นสระทำไมในเมื่อเอาแค่ผ้าใบถูก็สะอาดมันไม่ใช่ว่าต้องขัดอะไรเขาวิ่งบ่อยๆเขาผ่านทุกวันเขาวิ่งเป็นปีป๋อมแปมทำงานทุกวันไม่ต้องเก็บไม่ต้องชาร์จแบต หุ่นยนต์ดูดตะกอนทุกอัน เอาขึ้นเอาลงชาร์จแบตเสียบปลั๊กเอาออกจากปลั๊ก ขึ้นเอาลงชาร์จแบตเสียบปลั๊กออกจากปลั๊กนั่นคือหุ่นยนต์ตัวอื่นป๋อมแปมเอาลงน้ำเปิดสวิตช์จบแล้วครับ2 เดือนเข้ามาเจอกันอีกหนึ่งประมาณนั้นเนาะอันนั้นเพราะฉะนั้นผมบอกแล้วว่ามันคือนวัตกรรมใหม่ที่ผมอยากแนะนำท่านรู้จักแล้วก็ผมขอฝากฝังท่านด้วย บางสระอาจจะไม่ได้เหมาะสมบางสระอาจจะต้องมีเพราะว่ามันเหมือนไมโครเวฟที่ท่านจะต้องเอาไว้อุ่นกับข้าวป๋อมแปมจะต้องเอาไว้ดูดตะกอนสระโดยที่ท่านจะไม่ต้องทำอะไรเลยท่านทิ้งเขาไว้เปิดสวิตช์เดียว เขาเดินทางแล้วดูดตะกอนให้ท่านทุกวันนะครับผมด้วยความถูกราคาจับต้องได้ฝากทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับวันนี้ผมขอลงไลฟ์แค่นี้นะครับผมถ้ายังไงก็ขอบคุณมากๆครับผมพักผ่อนนะครับสวัสดีครับ